ครับสวัสดีครับฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูอ้น นะครับอ้นก็ อ้นที่สวยนะครับอ้นที่สวยแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาก็ หลักหมื่นขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะดูนะครับนี่ครับนี่ครับ ก็ตัวก็หลักหมื่นขึ้นนะครับ ก็ประมาณตัวหนึ่งก็ทอง1 บาทนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับก็ อ้นเป็นอ้นใหญ่นะครับ เป็นอ้นใหญ่ สีจะสวยนะครับ อ้นชุดนี้ ก็อายุประมาณ7 เดือนเกิดวันที่30 กรกฎาคมนะครับก็ประมาณ7 เดือนนะครับ7 เดือน ก็7 เดือนก็กว่า ไม่กี่วันนะครับ เชื่องจับได้ง่ายนะครับไม่กัด เงียบสงสัยหิวนะครับเอาออกมานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจับชั่งให้ดูว่ากิโลนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอากิโลมาชั่งให้ดูนะครับ ว่ากิโลนะครับเดี๋ยวดู นะครับเป็นตัวนี้ตัวเมียนะครับเนี่ย นะครับตัวเมียสวยมากครับ ครับก็ประมาณนะครับ4 โลนะครับ4 โลนะครับ คนเดียวนะครับคนเดียวก็ยุ่งหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวจะจับอีกตัวนะครับ นะครับตัวนี้ เป็นตัวผู้นะครับ ก็4 โลเหมือนกันนะครับ4 โล ครับ อ้นคู่นี้นะครับ อ้นคอกเดียวกัน นะครับเอาคอกเดียวกัน พ่อแม่นั้นก็5 โลบวกนะครับ มันแพงตรงไหน นะครับ อ้นเดี๋ยวนี้นะครับถ้า5 โลขึ้นไปแล้วนะครับลูกเขาขายกันคู่ละหมื่น นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้นส่วนมากไม่ขายกันนะครับไม่ขาย ครับแล้วอ้นสีอย่างนี้สีสวยอย่างนี้ด้วยก็ราคาคงจะนะครับ ก็ คง ก็แพงนะครับ ก็แพง นะครับ ทอง1 บาทต่อตัวนะครับ ไม่ปล่อยนะครับ ทอง1 บาทต่อตัวนะครับ ไม่ขายนะครับ เอาไว้พ่อพันธุ์นะครับ เอาไม่แลกเปลี่ยนด้วยนะครับ มันจะโตอีกขึ้นนะมันโตขึ้นอีกเยอะนะครับต้นคู่นี้ เรื่องจับได้ง่าย นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ใส่หิวนะครับตัวนี้ นะครับ หิวนะครับ โอ้ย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 นะครับ ก็ ไปฝากติดตามด้วยนะครับ ต้นคู่นี้ ว่าจะมีลูกตอนไหนนะครับ สีสวยตัวใหญ่หายากนะครับ เขาจะฝากติดตามด้วยครับ